อ้าวเรียบร้อยโดนกูส่องไฟแบบปรมาณู
สวัสดีครับ
ว้ายซอมบี้อยู่หลังกู
กดเฟซ
โอ้ยแล้วผมโดดลงมาทำไม
ใจตัวเอง
เฮ้ย
เจอเลยไอ้น้อง
ทำอะไรของเขา ไปต่อเลย
ไปแล้วน้อง
น่าจะไม่ขึ้นเพราะว่าถ้าเวฟจะยินเสียงวงแหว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 ง
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวทไงเวทไง วงแหวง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  วงแหวงวงแหวงวงแหวง เฮ้ยไอ้เมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรกูตกเลยเหรอ
พวกพี่ไปมาตามพวกพี่
ไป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 
ผม อยู่ชั้นใต้ดินนะ
พี่บอย ผมขอโทษ พี่บอยนี่ผมไปแล้วรอบเนี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ไปไม่ถึงไปแล้ว ไอแอมอะโตมิก นี่ รีบรีบเอาไม่ใช่รีบใครวะเนี่ย แล้วกูตายเลยแล้วกูร้อง เฮ้ย
โดนเพื่อนบล็อกเลยโดนเพื่อนบล็อกเลย
นี่กูสวยซ้ำสวยซ้อนเหรอเนี่ย เองทำไรพี่นะไอพี่อย่างนี้หลุด Expecto Patronum นี่
พี่นะ
เงียบเกิน
เงียบกริบสักพักแบบเป็นไมเคิลดึงหลังเงี้ยสะดุ้งเลยนะ
เอ้ยกลัวอยู่ อะไรอ่ะ
โคตรเฟสพี่
โดน
ใครอยู่มีใครอยู่บ้านใหญ่ไหม
เจ็ดเค
นี่นี่มาเลยอาร์ต
ไหนบ้านใหญ่ก็ใหญ่ทุกบ้านอ่ะ
ไม่ใหญ่ทุก
บ้านไหน
หกเฉียบ
ถ้าพี่ไปมันจะล้มสองหรือเปล่าวะ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ไม่หัวพี่ ตัวนี้พี่ตัวนี้พี่ ตัวนี้พี่พี่ตัวนี้พี่เลยตัวนี้เลยพี่ตัวนี้เลย
เฮ้ยบอย
เอาโดนนี่
กระโดน เอาละผมจะโดนกันนะ เขาหรือผมที่จะโดนอ่ะไม่รู้หรอกว่าจะโดน
นี่โดนโดนฉันปั่นป่วนไง มาดิ มาดิเข้ามาเลยอยากจะจู้เหมือนกัน killer แบบเนี้ยจะได้เท่าไหร่กันเชียวอ่ะ
เป็นไงล่ะ อะไรกันเชียว แค่นี้เลยเชียว ปริงปังปังปริงปังปังปริงปังปังปัง
ปิดเลยก็ได้นะ
เอาลองครับประตูเอาประตู
อ่ะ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 
โอ้ยเหี้ยกระตุก
พี่ผม ผมติดใบไม้
เฮ้ยเฮ้ยมันกระตุกใหญ่เลยอะ
พี่พี่ไม้นี่พี่อย่าพี่อย่าพี่ปิดนะอย่าส่องไฟแบบ นี่คือพลังแม่หมอของพี่เดีย
ทุกคนมีอะไรจะบอก
ว่าไงพี่
อะไรอ่ะ
พี่ก็
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่ทำได้ไงอะพี่เดีย
เดินแล้วก็กระตุกเดินแล้วก็กระตุก
อ่าเป็นเซิร์ฟเป็นที่เซิร์ฟพี่เป็นที่เซิร์ฟเซิร์ฟเน่า
เติมมันเน่า
อะไรน้องอาร์ตไม่ได้ฮิวพี่
ผมมีพี่อยู่จริง
น้องอาร์ตถอนหญ้าทำไม
ๆไม่ใช่
เพื่อนน้องอาร์ตไป
กูก็สุขภาพดีแทนที่จะไปรับให้เพื่อน crazy
เฮ้ย
ก็จบไปแล้วครับกับคลิป Dead by Daylight นะฮะที่ผมนั่งเล่นมาเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่พลอยพี่เดียแล้วก็ลิฟมากๆนะครับที่มาเล่นเกมด้วยกันขอขอบคุณจริงๆครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งดูด้วยนะครับทุกคนเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันใหม่นะครับผม มาตาเนบายจ้า
ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの。